นี่ฮาวต้าจี้หาวสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้ก็ มาทำ how to แต่งหน้าอีกแล้วนะคะ เป็นลุคที่แปลกประหลาดนะคะ หลังจากที่คราวที่แล้วก็ประหลาดไปแล้วเรียบร้อย วันนี้นะคะก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ คงจะเคยเล่นแอปในมือถือหรือว่าใน iPhone นะคะ ชื่อว่า Makeup Plus ใช่ไหม ก็จะมีอะไรอ่ะ เขาจะมีแบบ fanbingbing ให้เล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็หลายๆคนก็สนุกสนานนะคะ ในแอปก็คือแบบเฮ้ยแต่งได้เลิศอยู่อะไรอย่างงี้ วันนี้ก็เลยจะมาลองแต่งหน้าจริงๆนะคะ ที่ ไม่พึ่งแอปนั้นเลยนะ ก็ เป็นลุคที่แบบว่าจีนสุดๆ เออ พร้อมทั้งแบบ costume ก็จีนสุดๆ นี่เป็นไงล่ะ เป็นไง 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 นางสนมจีนยังอายนะคะ ก็ <laughs> ลุคนี้นะคะก็สามารถแต่งไปปาร์ตี้ไปอะไรก็ได้นะ หรือว่าจะแต่งไปคอสพงคอสเพลย์ก็ได้แล้วแต่ ก็ลุคนี้นะคะใช้เครื่องสำอางไม่มากนะ เราจะเน้นเรื่องผิวแล้วก็เน้นสีตาแล้วก็สีปากนะคะ ซึ่งก็สำคัญมากๆสำหรับลุคนี้นะ ยังไงหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ แล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะ ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะของคลิปนี้นะจะต่างจากอันอื่นนะคะ ก็คือเราจะกลบคิ้วกันก่อนนะคะ ด้วยกาวยูฮูค่ะ เป็นกาวแท่งนะคะ เลือกแบบที่มันแบบ non toxic นะคะ นี่ แล้วก็ทาลงไปที่คิ้วเลยค่ะ เพื่อไม่ให้ขนคิ้วมันกระดกออกมา หลังจากนั้นนะคะ เรามากลบคิ้วส่วนที่เราไม่ต้องการนะคะ ด้วยคอนซีลเลอร์ค่ะ หลังจากนั้นเรามาลงงานผิวกันนะคะ วันนี้จะเน้นหน้าที่ เรียบแล้วก็เนียนกริบเลยนะคะ วันนี้ก็จะลง primer ก่อน ตัวนี้เลย ลงไปนะคะ ลง primer ไม่ต้องเยอะ แต่ว่าลงให้ทั่วใบหน้าแล้วก็บริเวณหน้าแก้มนะคะ หลังจากนั้นใช้คอนซีลเลอร์นะคะ อันเดียวกับที่เรากลบคิ้วไปมากลบหมีหมีแพนด้าใต้ตากันก่อน ก่อนที่จะลงรองพื้นค่ะ เลือกรองพื้นที่ค่อนข้างขาวนะคะ ลงไปบนหน้าของเราเลยค่ะ เซตหน้าทั้งหมดนะคะด้วยแป้งฝุ่นเลยค่ะ ต่อไปมาเขียนคิ้วกันนะคะ วันนี้จะเขียนคิ้วแบบตรงสุดๆ แล้วก็ยาวๆตรงๆเลยนะคะ ก็ จัดการระบายคิ้วเลยค่ะ ทาอายแชโดว์สีเบจนะคะ ให้ทั่วเปลือกตาเลย เน้นเป็นเบจโทนทองๆหน่อยนะคะ ใช้สีแดงอมชมพูนะคะ คัดที่เบ้าตาของเราเลยค่ะ ลงสีเหลืองทองนะคะ ช่วงบริเวณหัวตาถึงกลางตาค่ะ เบลนด์ให้เข้ากับสีแดงค่ะ ใช้อายแชโดว์ glitter สีทองนะคะ ทาลงไปที่กึ่งกลางตาค่ะ เวลากระพริบตาแล้วมันจะได้วาวๆ ทาสีเบจตัวเดิมนะคะ ลงไปที่หัวตาล่างค่ะ เขียน inner นะคะ ลงไปที่ตาบนเลยค่ะ กรีดอายไลเนอร์แบบปากกานะคะ กรีดให้ตาดูยาวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยค่ะ เขียนเส้นที่หางตาล่างนะคะ เขียนเป็นเส้นเล็กๆพอค่ะ จากการปัดมาสคาร่านะคะ แล้วก็ติดขนตาปลอมเลยค่ะ ติดขนตาปลอมนะคะ วันนี้จะเลือกติดเบอร์ที่เป็นแพรนะคะ แล้วก็เรียงเส้นนี้ตามนี้ ติดลงไปทั้งสองข้างเลยค่ะ มาปัดแก้มกันค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้เราต้องการหน้าที่ glow สุดๆนะคะ ก็เลยใช้ที่ปัดแก้มที่ค่อนข้างมี shimmer ผสมอยู่นะคะ ปัดเข้าไปที่หน้าแก้มเลยค่ะ มาถึงงานหนักประจำวันนี้นะคะ ก็คือบรอนเซอร์ค่ะ แล้วก็ไฮไลท์นะคะ วันนี้เนี่ยจะใช้ไฮไลท์นะคะ ที่หน้าผากเยอะมากๆเลย ก็เดี๋ยวใช้แปรงพุ่มใหญ่นะคะ ปัดไปที่บริเวณหน้าผากเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบหน้าผากไม่โหนกนูนนะ ก็ต้องปัดเยอะหน่อย ใครที่แบบโหนกนิดนึงก็ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ จัดการ shading หน้านะคะ ด้วยฝั่งสีเข้มเลยค่ะ ทาทับด้วยลิปสีแดงเข้มอีกทีนึงนะคะ ปากจะได้ดูไม่แมทเกินไปค่ะ แล้วก็เป็นสีแดงที่สดค่ะ หลังจากที่แต่งหน้าทาปากกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาติดแทททูกันค่ะ เป็นแทททูนะคะที่เป็นลายของ อืม คนจีนเนี่ย เออ เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะ ก็ลอกสติกตัดออกมานะคะ เป็นอันเล็กๆ แล้วก็ลอกสติกเกอร์ออกมา ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดเข้าไปที่หน้าผากค่ะ ติดพยายามติดให้มันตรงนะคะ เพราะว่ามันจะแก้ไม่ค่อยได้นะ กระจกหาย พอเราแปะสติกเกอร์บนหัวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปจัดการใส่วิกเลย สำหรับลุคนี้นะคะ ก็หลังจากที่ไปใส่วิกมานะคะ แล้วก็ ประทับร่าง แบบเต็มอัตรานะคะ ก็ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลุคนี้ค่อนข้างแดงเถือกแล้วก็มันน่าดู เพราะว่าไฮไลท์เยอะมากนะคะ ก็นี่ แต่งไป ตรุษจีน <laughs> ก็ได้ หรือว่าแต่งไปแบบงานปาร์ตี้กับเพื่อนก็ได้นะคะ ขำๆ ก็เห็นว่าแอปแบบว่ามันกำลังฮิตนะ ก็เลยเออเอามาลองทำดูนะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าใครชอบลุคนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์ให้ด้วย แล้วก็สามารถ subscribe ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ไปดีกว่า แล้วก็เดือนหน้านะคะ เป็นเดือน ตุลาคมใช่ไหม ก็ เป็นเดือนฮาโลวีนนะ ก็อาจจะมีแบบ special effect makeup มาแต่งให้เพื่อนๆดูกันอีกนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย